สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมก่อนอื่นนั้น ผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมครับ เลข ห้า ตัวออก สามศูนย์แปดสี่เก้า สามศูนย์แปดสี่เก้า เลข สาม ตัวบนออก แปดสี่เก้า แปดสี่เก้า เลข สอง ตัวบนออก สี่เก้า สี่เก้า เลข สอง ตัวล่างออก แปดหก แปดหก ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมครับ เลข ห้า ตัวออก สามศูนย์แปดสี่เก้า สามศูนย์แปดสี่เก้า เลข สาม ตัวบนออก แปดสี่เก้า แปดสี่เก้า เลข สอง ตัวบนออก สี่เก้า สี่เก้า เลข สอง ตัวล่างออก แปดหก แปดหก ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมครับ เลข ห้า ตัวออก สามศูนย์แปดสี่เก้า สามศูนย์แปดสี่เก้า เลข สาม ตัวบนออก แปดสี่เก้า แปดสี่เก้า เลข สอง ตัวบนออก สี่เก้า สี่เก้า เลข สอง ตัวล่างออก แปดหก แปดหก ฟังอีกครั้งนะครับ